นะฮะหลังจากที่คุณนุ่นรมิดาเนี่ยนะฮะแฟนสาวของคุณหลุยส์สก๊อตเนี่ยก็มีถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่มีกระแสข่าวออกมา บอกเจ้าตัวเนี่ยคุณหลุยส์เองไม่พอใจนะฮะอ้าวหลุยส์ตกลงยังไงฮะพอใจหรือเปล่าครับ
ความจริงแล้วที่ ใครที่เป็นแฟนหรือว่าเป็นคนใกล้ชิดเนี่ยมันก็ต้องแบบนะมันก็ต้องมีนิดนึงแต่ว่าในคำว่าไม่พอใจมันก็ไม่ใช่เพราะว่าถ้าเราไม่พอใจตั้งแต่แรกผมก็จะคุยกับเขาแล้วก็ไม่ให้เขาถ่าย ซึ่งผมโอเคกับตรงนั้นอยู่แล้วแต่ว่าผมแค่บอกเขาว่าให้อย่าให้มันมีขอบเขตบ้างหรือว่าอย่าให้มันบ่อยจนเกินไปได้ดูเป็นบางรูปครับ อืม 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 ผมจะเป็นคนชอบแซวเขาอยู่แล้วล่ะฮะเฮ้ยเยอะไปเปล่าเฮ้ยรูปนี้มันรีทัชหรือเปล่าหรือผมใส่ชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ยเหรอ จะดีเลย ผมว่าหน้า เออ เห็นพี่เขามองหน้าผมไม่อยู่เลย
เจ้าตัวนะคะก็บอกว่าอนาคตไม่แน่จะมีถ่ายแบบคู่กับสาวนุ่นแน่นอน ส่วนเรื่องที่ดีเจต้นหอมโดนเชิญออกในรอบ Run Through ของคอนเสิร์ตแรปเตอร์นั้นนะคะหนุ่มหลุยก็ยืนยันว่าโอ้แกไม่รู้เรื่องเลยเลยค่ะ
Run through เหรออันนี้ไม่รู้เลยทำไมอ่ะ ผมว่า นั่นมันไม่น่าจะเป็นประเด็นหรอกนะฮะหมายถึงว่าผมเองก็ไม่แน่ใจนะผมก็อยู่ในบนเวทีก็พยายามที่จะให้แบบทำตรงนั้นให้มันดีที่สุดผมเองก็ไม่รู้นะครับไม่รู้เรื่องข่าว แรปเตอร์ไม่ได้ลงไปแบบดูแลทุกคนหรือว่าแบบดูแลว่าใครเข้าได้ใครออกได้หรือว่าใครโดนเชิญออกอันนี้มันก็คืออยู่ที่ทีมงานถ้าทีมงานเขา ได้กระทำแบบนั้นไปเนี่ยอาจจะมีเหตุมีผลหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ
นี่นะครับผมก็ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องนะครับก็เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่น่าจะรุนแรงอย่างที่เป็นข่าวออกมานะครับ